สวัสดีค่ะต้อนรับสู่ช่วงเศรษฐกิจนะคะในฝ่าวิกฤตน้ำท่วมค่ะขณะนี้นะคะมีผลกระทบหลากหลายด้านด้วยกันนะคะน้ำนั้นได้เข้ามาค่ะผ่านในเส้นของวิภาวดีรังสิตนะคะผ่านจากหน้าสถานีโทรทัศน์ ThaiPBS ลงไปจนถึงประมาณ4แยกของเกษตรนะคะขณะนี้รถสัญจรไปมานั้นค่อนข้างที่จะลำบากนะคะแนะนำว่าให้เปลี่ยนเส้นทางค่ะขณะที่ผลกระทบจากน้ำท่วมนะคะนอกจากที่จะทำให้ภาคอุตสาหกรรมของไทยนั้นได้รับความเสียหายนับแสนล้านบาทแล้วนะคะธุรกิจในภาคอาหารค่ะรวมทั้งเป็นธุรกิจของภาครายย่อยนะคะหรือว่า SME ในขณะนี้ค่ะมีการประเมินว่าร้านค้าต้องปิดไปแล้วค่ะมากกว่าประมาณ70%นะคะแล้วก็ความเสียหายเบื้องต้นนั้นไม่ต่ำกว่า600ล้านบาทค่ะติดตามรายงานจากคุณวนิดาเพ็งจันทร์ค่ะ
แม้จะเลยเวลาเปิดให้บริการตามปกติมาแล้วกว่า 2 ชั่วโมง แต่บรรยากาศในร้านอาหารชื่อดังย่านถนนเกษตรนวมินทร์แห่งนี้กลับเงียบเหงาแทบไม่มีลูกค้าให้เห็น ซึ่งเจ้าของร้านบอกว่าเป็นอย่างนี้มานานหลายสัปดาห์แล้ว หลังกรุงเทพมหานครได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม ส่งผลให้ยอดขายในแต่ละวันลดลงไปกว่าครึ่ง
ลูกค้าก็คงจะเป็นห่วงสวัสดิภาพตัวเองก็ไม่กล้ามาทานอาหารกันถึงแม้น้ำจะยังไม่ท่วม ก็หายไปกว่าประมาณ 70% นะคะยอดขาย
เจ้าของร้านอาหารแห่งนี้ยังระบุว่าแม้จะไม่ประสบปัญหาวัตถุดิบขาดแคลนเหมือนร้านอาหารอื่นๆ เนื่องจากสั่งซื้อสินค้าจากโรงงานผู้ผลิตโดยตรง แต่ปัญหาหนึ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ คือการปรับขึ้นของราคาสินค้าทุกประเภท โดยเฉพาะกลุ่มผักสด เนื่องจากปัญหาเส้นทางการขนส่ง รวมถึงปริมาณผลผลิตที่ลดลงจากท้องตลาด
ที่ปกติเราจะไปซื้อที่สี่มุมเมืองตอนนี้แม่ค้าก็เอามาส่งให้ แต่ต้องส่งประมาณ3 วัน มาส่ง3 วันครั้งเพราะว่าเขาก็มาลำบากของก็แพงขึ้น2 เท่าตัวผักบุ้งเคยซื้อมัดละ60-70 บาทก็กลายเป็นมัดละ150อะไรเงี้ย ราคาอาหารเราก็ไม่ได้ปรับค่ะ
นางธนิวรรณ กุลมงคล นายกสมาคมภัตตาคารไทยกล่าวว่าจำนวนร้านอาหารที่จดทะเบียนในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครมีทั้งหมด 12,000 ร้าน ขณะนี้ปิดกิจการไปแล้วกว่า70%คิดเป็นมูลค่า 7-8 พันล้านบาท โดยเฉพาะพื้นที่ในเขตทวีวัฒนาเพียงเขตเดียวสูญเสียรายได้แล้วกว่า 600-700 ล้านบาทต่อเดือน เนื่องจากร้านอาหารขนาดใหญ่กว่า 100 ล้านต้องปิดกิจการลงทั้งหมดขณะที่พื้นที่อื่นๆที่ยังไม่ได้รับผลกระทบก็มีลูกค้าเหลือเพียง20% น้ำท่วมที่หนักกว่าทุกๆปีทำให้ร้านค้าบางรายปิดตัวเนื่องจากมีเงินหมุนเวียนไม่เพียงพอและหลายร้านอาจจะต้องเลิกจ้างแรงงานบางส่วนเพราะไม่สามารถแบกรับภาระค่าใช้จ่ายได้ ซึ่งทางสมาคมภัตตาคารไทยอยากให้รัฐบาลวางแผนแก้ไขปัญหาระยะยาวและควรทำแบบรวมศูนย์เพราะเชื่อว่าปัญหาในลักษณะนี้จะเกิดขึ้นทุกปีและมีแนวโน้มมากขึ้นวนิดาเพ็งจันทร์ ThaiPBS รายงาน
อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ยังมีความกังวลกันค่ะเป็นเรื่องของพลังงานนะคะสำหรับสถานการณ์ในกรุงเทพในขณะนี้นะคะก็หลายๆคนค่ะที่ไปเติมนะคะโดยเฉพาะก๊าซนะคะก็ค่อนข้างจะหายากค่ะต้องเดินทางไปในบริเวณที่น้ำยังไม่ท่วมไปถึงนะคะเราจะมาคุยกันเรื่องของทั้งความมั่นคงทางพลังงานค่ะและการช่วยเหลือสนับสนุนประชาชนในช่วงน้ำท่วมนะคะวันนี้อยู่ในสายกับเราค่ะดร.ไพรินทร์ชูโชติถาวรประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.จำกัดมหาชนนะคะทีแรกนั้นจะเดินทางมาที่สถานี ThaiPBS นะคะแต่ว่ายังมีปัญหาติดขัดค่ะเนื่องจากว่าระดับน้ำนั้นท่วมสูงนะคะเราจะไปคุยกันทางโทรศัพท์กันก่อนค่ะเรียนสายดร.ไพรินทร์นะคะสวัสดีค่ะดร.ไพรินทร์คะ
สวัสดีครับดร.รุ่งครับ
ค่ะ ในช่วงนี้นะคะช่วงวิกฤตน้ำท่วมแบบนี้ค่ะทางปตท.นั้นมีการวางแผนบริหารจัดการในเรื่องของน้ำมันในเรื่องของก๊าซยังไงบ้างค่ะให้มีการเพียงพอใช้อะค่ะ
ครับปตท.หน้าที่หลักของเราก็คือการให้ความรับประกันความมั่นคงทางด้านพลังงานนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะในเขต น้ำท่วมเท่านั้นนะครับทั่วประเทศไทย ในวันนี้นะครับเนื่องจากผลของอุทกภัยเนี่ยทำให้เส้นทางขนส่งลำเลียงต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ถูกตัดขาดไปหลายเส้นทางนะครับเส้นทางรถไฟเนี่ยนะฮะเส้นทางรถไฟเนี่ยใช้ไม่ได้แล้วนะครับ
ค่ะ
เราก็เห็นว่าสายใต้ก็ยังเพิ่งจะเสียไปนะฮะ
ค่ะ
ทางรถยนต์เองเนี่ยเส้นทางหลักหลายเส้นทางตัดขาดนะครับเราปัจจุบันนี้เนี่ยเราก็ใช้ความพยายามอย่างเต็มที่นะครับที่จะนำเอาทั้งน้ำมันและแก๊สเนี่ยไปส่งให้กับลูกค้าของเรานะครับ
ค่ะ
ในเขตภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับสำหรับในเขตที่มีน้ำท่วมถึงเนี่ยนะครับจริงๆต้องเรียนว่าน้ำมันกับแก๊สนี่ไม่ขาดนะครับมีอยู่มากมาย
อืมค่ะ
เพียงแต่ว่าสถานีบริการเนี่ยไม่สามารถให้บริการได้เพราะถูกน้ำท่วมนะครับน้ำล้อมรอบนะครับ
ค่ะ
จำต้องปิดไป ในเขตที่มีน้ำท่วมในประมาณ20กว่าจังหวัดเนี่ยนะครับตัวเลขสถานีบริการที่ปิดไปเนี่ยเกือบ30%นะครับ
ค่ะ
จังหวัดที่มีน้ำท่วมสูงๆมากๆอย่างพระนครศรีอยุธยาหรือปทุมธานีเนี่ย สถานีบริการปิดของปตท.ปิดเราปิดเกือบ90%นะครับ
อืม
แต่ยังไงก็ตามนะครับสถานีที่เหลือที่ยังสามารถให้บริการได้อยู่เนี่ยเราก็พยายามจะย้ายเอา น้ำมันแล้วก็ก๊าซเนี่ยไปที่นั่นนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องขออนุญาตเรียนดร.ว่า
ค่ะ
สำหรับผู้ใช้นะครับอาจจะต้องเดินทางไกลนิดนึงเพื่อไปหาสถานีที่ยังแห้งอยู่เพื่อเติมน้ำมันแล้วก็ก๊าซจากสถานีบริการของปตท.ได้ครับ
อืม ค่ะดร.ไพรินทร์คะในช่วงวิกฤตนะคะถ้าหากว่าเรามีการปตท.น่าจะมีการวางแผนนะคะสำหรับภาวะวิกฤตจริงๆถ้าเกิดในบริเวณกรุงเทพมหานครเวลานี้น้ำได้ไหลนะคะไปทางวิภาวดีรังสิตมุ่งหน้าก็อาจจะมีการคาดการณ์กันนะคะว่าอาจจะไป อยู่ในบริเวณสี่แยก5แยกลาดพร้าวได้ถ้าเกิดเหตุการณ์ตรงนั้นจริงๆหรือว่าน้ำนั้นไหลทะลักเข้าไปในตรงใจกลางเมืองกรุงเทพปตท.ได้วางแผนบริหารจัดการน้ำมันสำหรับประชาชนยังไงบ้างคะรวมทั้งก๊าซด้วยนะคะ
จริงๆปตท.เองเนี่ยนะฮะโรงกลั่นของเราทั้งหมดอยู่ที่ภาคตะวันออกนะครับฉะนั้นเนี่ยเราไม่ได้รับผลกระทบในเรื่องของการจัดหานะครับแต่จะได้รับผลกระทบของในการกระจายน้ำมัน
ค่ะ การค่ะขนส่งนะคะค่ะ
ครับผมตัวปตท.เองเนี่ยขณะนี้เราได้ ย้ายศูนย์บังคับบัญชาไปอยู่ที่ชลบุรีเรียบร้อยแล้วนะครับ
ย้ายไปแล้วค่ะ
ดังนั้นขออนุญาตยืนยันว่าหากครับว่าไม่ว่าน้ำจะท่วมห้าแยกลาดพร้าวยังไงเนี่ยการ บริหารจัดการของปตท.ก็ไม่มีผลกระทบนะครับไม่ได้หยุดนะครับ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าความลำบากเนี่ยก็คือการที่จะหาสถานีบริการที่ยังแห้งอยู่นะครับผมขอเรียนว่าในเว็บไซต์ของปตท.ในโฮมเพจของปตท.นะครับ
ค่ะ
ทุกวันนี้เราได้ขึ้นรูปแผนที่ กรุงเทพและปริมณฑลนะครับแล้วก็แสดงสถานีบริการที่ยังให้เปิดบริการอยู่ทั้งแก๊สทั้งน้ำมันนะฮะ
ค่ะ
ใครที่ยังพอมีอินเทอร์เน็ตใช้ได้อยู่เนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ตลอดเวลานะครับ
ค่ะ
หรือในเครือข่ายวิทยุของทางแท็กซี่นะครับเราก็จะมีการแจ้งอยู่เสมอนะครับว่าขณะนี้ปั๊มแก๊สที่ยังสามารถให้บริการได้นะครับอยู่ที่ไหนบ้าง
ค่ะ
สำหรับในพื้นที่ที่สถานีบริการสามารถกลับมาให้บริการได้อีกอย่างเช่นในเขต นครสวรรค์พิษณุโลกหรือพระนครศรีอยุธยาบางส่วนเนี่ยนะฮะหรือแม้กระทั่ง เขตปทุมธานีบางส่วนเนี่ยเราก็จะแจ้งนะครับว่าสถานีนี้ที่เคยหยุดให้บริการกลับมาให้บริการแล้วไปใช้บริการได้ครับ
ค่ะนอกจากนี้ปตท.นั้นมีหน่วยให้ความช่วยเหลือนะคะเป็นหน่วยซีลเนี่ยตรงนี้มีรายละเอียดยังไงบ้างคะความช่วยเหลือของทีมเหล่านี้ทำอะไรกันบ้างค่ะ
ครับสำหรับพนักงานแล้วก็ ผู้ที่เกี่ยวข้องกับทางกลุ่มปตท.นะครับเมื่อได้รับความเดือดร้อนนะครับเราก็จะมีหน่วยซีลเนี่ยเข้าไปช่วยนะครับเพราะเราตั้งใจว่าเราจะไม่เป็นภาระของรัฐบาลหรือภาระของสปภ.นะครับซึ่งซีลนี้เรามีอยู่5ชุดแล้วก็มีพนักงานอยู่60คนซึ่งประจำการตลอดเวลาเข้าไปช่วย
ค่ะ ค่ะ
พนักงานหรือบุคคลที่ได้รับความเดือดร้อนในที่ต่างๆนะครับ
ค่ะ
ปกติเมื่อเราเข้าไปช่วยพนักงานของปตท.เราก็จะนำอาหารเราก็ ไปช่วยเหลือ ประชาชนที่อยู่รอบข้างหรือในแนวทางออกมาด้วยนะครับ
ค่ะ
ทุกวันนี้ก็ทำงานกันเต็มที่เพราะว่าน้ำเนี่ยส่วนหนึ่งได้ท่วมทางด้านเหนือของทางกรุงเทพไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็จะมีคนที่ติดอยู่บนบ้านเป็นจำนวนมากนะครับ
ค่ะ
จริงๆก็ต้องเรียนให้ ประชาชนทั่วไปนะครับว่าอย่ารอให้จนน้ำท่วมจนกระทั่งว่าถูกตัดไฟแล้วถึงจะตัดสินใจออกนะครับควรจะออกมาก่อนครับผม
ค่ะควรจะออกมาก่อนนะคะยังไงนะคะเดี๋ยวยังไงถ้ามีความพร้อมอีกครั้งหนึ่งเราจะขออนุญาตเรียนเชิญดร.ไพรินทร์มาคุยในสถานีกับเรานะคะในวันนี้ขอรบกวนแต่เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณนะคะดร.ไพรินทร์ชูโชติถาวรค่ะประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ของบริษัทปตท.จำกัดมหาชนนะคะคุณผู้ชมคะอย่างที่เรียนไปนะคะว่าการจราจรในเวลานี้ ติดขัดมากนะคะไม่สามารถเดินทางเข้ามาได้นะคะในบริเวณทั้งขาเข้าและขาออกค่ะของถนนวิภาวดีรังสิตนะคะที่จะมุ่งหน้าไปยังดอนเมืองและเมื่อกลับรถมาแล้วในบริเวณ IT Square ค่ะน้ำก็ขึ้นประมาณ50เซนติเมตรถึงประมาณ100เซนติเมตรนะคะแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะขึ้นสูงไปน้ำกำลังไหลลงไปค่ะที่สี่แยกเกษตรนะคะและสำหรับในเรื่องของพลังงานในช่วงนี้ปตท.ยืนยันนะคะว่ายังมีการเตรียมพร้อมค่ะแล้วก็อยากจะให้ประชาชนนะคะเข้าไปตรวจสอบข้อมูลกันนะคะแล้วก็อาจจะต้องใช้เวลากันสักเล็กน้อยหากว่าจะต้องเติมแก๊สนะคะต้องไปในบริเวณรอบๆค่ะที่ไม่มีน้ำท่วมถึงนะคะสำหรับเรื่องของน้ำมันหรือว่าแก๊สนั้นยังมีเพียงพอแต่ว่าการขนส่งนั้นค่อนข้างจะลำบากนะคะจากเรื่องนี้ค่ะเราไปดูเรื่องของการเปิดศูนย์อพยพสำหรับผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะคะรวมทั้งที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะซึ่งมีศูนย์พักพิงทั้งหมดนะคะ9แห่งด้วยกันค่ะรองรับผู้ประสบภัยได้กว่า 7,000 คนค่ะขณะที่ผู้ประกอบการนะคะรีสอร์ทหลายแห่งในอำเภอวังน้ำเขียวพร้อมใจกันเปิดบ้านพักรองรับผู้ประสบภัยนะคะให้อยู่กันฟรีค่ะจนกว่าเรื่องน้ำท่วมนั้นจะคลี่คลายซึ่งสามารถรองรับผู้ประสบภัยได้กว่า 400 คนติดตามจากรายงานชิ้นนี้ค่ะ
บ้านพักตากอากาศพื้นที่กว่า 10 ไร่ในตำบลไทยสามัคคีอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา กลายเป็นที่พักพิงชั่วคราวของครอบครัววนารมรวมถึงสุนัขและแมว 4 ตัว หลังทั้งหมดต้องอพยพออกจากบ้านพักในเขตสายไหม กรุงเทพมหานคร เพราะน้ำท่วมบ้านสูงกว่า 1 เมตร 3 วันแล้วที่ครอบครัววนารมใช้ชีวิตอยู่ที่อำเภอวังน้ำเขียว พวกเขาบอกว่าหลังทราบข่าวเจ้าของรีสอร์ทเปิดบ้านพักให้ผู้ประสบภัยน้ำท่วมพักฟรีจึงตัดสินใจเดินทางมาที่นี่ แม้จะรู้สึกกังวลที่ต้องมาใช้ชีวิตอยู่ในสถานที่ซึ่งไม่คุ้นเคย แต่สภาพอากาศที่บริสุทธิ์และเย็นสบาย รวมถึงความมีน้ำใจของเจ้าของรีสอร์ทก็ทำให้พวกเขาคลายความกังวลลงไปได้บ้าง
โหดีมากเลยอยากขอบคุณมากเลยที่เขามีน้ำใจขนาดนี้แบบไม่เคยมีเจอที่แบบว่าให้ที่พักเราขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย เทียบที่จะให้แบบว่าให้เราอยู่แล้วก็ดีเจ้าของนี่ที่นี่ดีมากมากเลยของวังน้ำเขียวเนี่ย เพราะเราอยากขอบคุณเขาแบบอย่างจากใจจริงเลยว่าไม่เคยเจอคนแบบนี้ไง อยากแค่แบบเสร็จบทงานนี้แล้วถ้าแบบมีหน้างานก็อยากให้คนมาเที่ยวกับที่นี่เพราะเขามีน้ำใจแล้วก็เป็นคนใจดี ใจดีมากๆเลยเจ้าของที่เนี่ย เพราะไม่เคยเจอเหมือนกัน
ครอบครัววนารมเป็นหนึ่งในผู้ประสบภัยอีกกว่า 100 คนที่อพยพมาอยู่ที่บ้านพักตากอากาศในอำเภอวังน้ำเขียว หลังผู้ประกอบการจำนวน 3 ราย รวมตัวเปิดที่พักให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมได้มาพักฟรีจนกว่าสถานการณ์น้ำท่วมจะคลี่คลาย โดยจะให้บริการห้องพัก น้ำดื่มและไฟฟรี ส่วนอาหารผู้อพยพต้องช่วยเหลือตัวเอง ซึ่งบางส่วนก็มีผู้ใจบุญนำสิ่งของและอาหารมาบริจาคให้
ก็ อยากฝากคนที่ถูกน้ำท่วมแล้วกันมันก็ต้องทำใจกันนิดนึงแหละผมว่า ครับต้องทำใจถ้ามันออกมาได้ก็ยังไงออกมาอยู่นี่แหละอยู่วังน้ำเขียวมานอนกินนอนอากาศดีๆ โดยที่ว่าค่าที่พักไม่ต้องเสียตังค์ ครับก็ ครับมีอาหารการกินก็พกมา ถ้าไม่มีจริงๆก็บอกครับแล้วจะประสานกับหน่วยงานตรงอื่นไงก็มาช่วยเหลืออีกทีหนึ่ง
บ้านพักตากอากาศในอำเภอวังน้ำเขียวสามารถรองรับผู้ประสบภัยได้อีกประมาณ 300 คน นอกจากนั้นยังมีศูนย์พักพิงอีก 9 แห่งที่ทางการจัดเตรียมไว้สำหรับผู้ประสบภัยน้ำท่วม ซึ่งจังหวัดนครราชสีมาเปิดศูนย์พักพิงผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่ 4 อำเภอ คืออำเภอวังน้ำเขียว ปักธงชัย สีคิ้ว และอำเภอปากช่อง สามารถรองรับผู้ประสบภัยได้กว่า 7,000 คน ขณะนี้มีผู้ประสบภัยอพยพมาอยู่แล้วกว่า 1,000 คน ส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่อำเภอวังน้ำเขียว
ในเรื่องของการเดินทางนะคะในเวลานี้ค่ะเราจะไปตรวจสอบกันนะคะกับคุณวุฒิชาติกัลยาณมิตรค่ะกรรมการผู้จัดการบริษัทบขส.จำกัดค่ะคุณวุฒิชาติสวัสดีค่ะ
สวัสดีฮะดร
ค่ะคุณวุฒิชาติคะเวลานี้หลายคนกังวลนะคะว่าถ้าจะเดินทางออกข้างนอกนะคะโดยเฉพาะในบริเวณย่านจตุจักรที่ มีรถนะคะของทั้งสายเหนือสายตะวันออกเฉียงเหนือในเวลานี้เรามีการเตรียมการความพร้อมน้ำท่วมยังไงกันบ้างคะ
คือขณะนี้นะครับเช็คสถานการณ์กันทุกชั่วโมงเลย
ค่ะ
นะครับแล้วก็สถานีเนี่ยยังอยู่สูงกว่า คือซ้ายที่จะบอกเขตเนี่ยนะครับว่าน้ำเนี่ยเริ่มเข้ามาครับก็คือบริเวณสวนรถไฟเนี่ยซึ่งอยู่ในพื้นที่ต่ำนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งผมเนี่ยประสานกับทางเขตจตุจักรกับกทมไว้นะครับรวมทั้งข้อมูลกับสปภ.ที่นั่งอยู่นะครับที่ผมนั่งอยู่ด้วยนะครับก็ดูอยู่เราเองเนี่ยเฝ้าติดตามสถานการณ์ผมว่าวันสองวันนี้คงยังไม่ได้มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ค่ะ แต่ว่าน้ำ
สำหรับในส่วนของวันสองวัน
ค่ะแต่ว่าสถานการณ์น้ำในขณะนี้นะคะมาอยู่ตรงบริเวณสี่แยกเกษตรแล้วถ้าจะเดินทางเข้ามาในบริเวณถ้าจะเดินทางไปตรงหมอชิดนี่ก็ลำบากพอสมควรเลยเราจะมีการปรับเปลี่ยนแผนการยังไงคะ
นั้นเส้นทางรอบนอกก็คืออย่างนี้ฮะในส่วนของเราเนี่ยฮะดร.รุ่งทิพย์
ค่ะ
เราเนี่ยเราดูในเรื่องของขณะนี้ที่เข้ามาใช้เนี่ยนะครับก็ยังใช้ในเรื่องของโทเวที่จะม้วนลงมาเข้าทางเส้นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยยังได้อยู่
ค่ะ
ครับ แล้วก็วิภาวดีส่วนยังใช้ได้อยู่ นะครับ
อืม
ผลโยธินบางส่วนเนี่ยยังใช้ได้อยู่อาจจะเป็นปัญหาจากบริเวณที่น้ำเริ่มไล่ลงมาเนี่ยครับอย่างในส่วนของการเดินรถเราเนี่ยก็ยังปกติทีนี้ในเรื่องของการเดินรถเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
การเดินรถในเรียกว่ารถส่วนตัวที่จะเข้ามาสู่สถานีหรืออะไรเนี่ย ถ้ามาด้วยรถโดยสารสาธารณะอย่างของขสมกเนี่ยเขาก็จะบูรณาการในเรื่องของการเดินรถในแต่ละเส้นทางกันอยู่แล้วในส่วนของถ้าเป็นรถแบบจากแท็กซี่หรือรถส่วนตัวเนี่ยผมรบกวนนิดนึงว่าอันเนี้ยอาจจะต้องเช็คกับ การจราจรคือบก.02 หรืออะไรเนี่ยเขาจะมีข้อมูลได้ดีกว่าผม
ค่ะ
เพราะพวกนี้เขาจะมอนิเตอร์ได้มากกว่าผมนะครับต้องขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะครับ
ค่ะ คุณวิชาติคะน้ำถ้าระดับน้ำเนี่ยจะท่วมถึงแค่ไหนที่บริเวณจตุจักรหรือว่าทางขนส่งจะสามารถดำเนินการได้ต่อถ้าไม่อย่างนั้นแล้วอาจจะต้องมีการย้ายอะค่ะประเมินไว้ว่าต้องแค่ไหน
คือต้องเรียนว่าไม่เกิน 30 เซนเนี่ยเราต้อง move แน่นอนถ้าไม่เกิน30
ค่ะ
เซนนะครับถ้าไม่เกิน30 เซนเนี่ยเรายังคิดว่าเรายังพอไหวอยู่ นะครับแต่ถ้าเกินกว่านี้คงต้อง move แน่นอนซึ่งขณะนี้เองผมก็ประสานในเรื่องของพื้นที่ไว้หลายแห่ง
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะพิจารณาถึงความเหมาะสมความลงตัวอีกทีว่าถ้าจำเป็นจะต้องอพยพจริงๆแบบสายใต้
ค่ะ
ครับจำเป็นต้องย้ายที่ทำการชั่วคราวแบบสายใต้ตรงพุทธมณฑลสายหนึ่งเนี่ยแล้วผมจะขออนุญาตนะครับแจ้งประชาสัมพันธ์กับทางพี่น้องสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่งนะครับให้ช่วยแต่ว่าในเรื่องของการเตรียมแผนอพยพเนี่ยเราเตรียมไว้แล้วเราสามารถบุ๊กได้ภายในเวลาครับ ถ้าเรื่องของตัวรถเนี่ยภายใน1 ชั่วโมงนะครับถ้าเป็นเรื่องของอุปกรณ์ที่จะสามารถมูฟไปอยู่ที่ใหม่ที่จะไปบริการผู้โดยสารได้เนี่ยก็ไม่เกิน
ค่ะ
3-4 ชั่วโมงแน่นอน
ค่ะในขณะนี้มีความเป็นไปได้ที่จะย้ายไปที่ไหนบ้างนะคะเมื่อสักครู่นี้มีพุทธมณฑลสายหนึ่งอาจจะเป็นไปได้ไหมคะที่จะย้ายไปที่สุวรรณภูมิที่ยังไงคะ
อ๋อไม่ใช่ครับพุทธมณฑลสายหนึ่งนั่นคือเราย้ายมาตรงโรงเบียร์ฮอลแลนด์ครับดร
ย้ายไปแล้วแต่ว่าตอนนี้อาจจะมีอย่างถ้าสายเหนือสายตะวันออกเฉียงเหนือจะย้ายไปที่ไหนบ้างคะอาจจะเป็นสุวรรณภูมิหรือว่าที่ไหนยังไงคะ
ย้ายมาแล้ว นั่นคือแผนการที่เราเตรียมไว้ผมขออนุญาตนะวันนี้คือทั้งหมดที่เราวิ่งไปสำรวจแต่ประชุมสรุปเพื่อให้ได้ข้อยุติกันภายในวันนี้พรุ่งนี้นะครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้สรุปค่ะ
ต้องขออนุญาตว่า ขออนุญาตให้มันชัดเจนนิดนึงแล้วจะประชาสัมพันธ์ออกไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเพราะว่าในเวลานี้ก็มีคุณผู้ชมโทรศัพท์มานะคะว่าต้องการจะทราบว่าถ้าหากจะเดินทางในเวลานี้เนื่องจากว่าน้ำเนี่ย น้ำเข้ามาใกล้ในบริเวณวิภาวดีรังสิตซึ่งก็เชื่อมต่อกับทางขนส่งนะคะและท้ายที่สุดนะคะในเวลานี้ค่ะคาดว่าจะเตรียมการที่จะอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนได้ยังไงคะถ้าน้ำมาจริงๆแล้วก็ทั้งในส่วนของสายใต้ด้วยแล้วก็ในส่วนของสายเหนือด้วยจะมีการบูรณาการยังไงกันค่ะ
อ๋อคืออย่างนี้ฮะในส่วนของสายใต้เนี่ยผมเชื่อว่าค่อนข้างลงตัวเรียบร้อยนะครับเพราะว่าทางขสมกเนี่ยเขาก็จัดรถติดเข้าไปให้เราอยู่แล้วในส่วนของสายเหนือเองซึ่งจะสายเหนือกับสายอีสานนะมีความจำเป็นจะต้องย้ายจริงๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
เราก็บูรณาการกับทางท่านผู้อำนวยการขสมกกันนะครับว่าท่านเองท่านอาจจะต้องช่วยในเรื่องของการจัดรถติด
อืม
แจ้งในเรื่องของจุดบริการให้ครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ
คือเพื่อป้องกันความสับสนนะต้องขออนุญาตว่าเดี๋ยวพอแผนสรุปออกมายังไง เวลามูฟเนี่ยแล้วเราจะแจ้งให้ทราบ
ค่ะได้ค่ะ
แต่ว่ารับรองว่าถูกระบุแน่นอนครับนะเพราะว่าในเรื่องการเตรียมแผนไม่ว่าการเตรียมยานพาหนะนะครับที่อำนวยความสะดวกในเรื่องของ
ค่ะ
shuttle bus เนี่ยเราคุยกันเรียบร้อยนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็จะมีรถบัสนะคะมาอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่จะเดินทางไปขึ้นรถต่อไปยังต่างจังหวัดด้วยค่ะยังไงในช่วงนี้ขอสอบถามแต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณนะคะคุณวิทยากัลยาณมิตรค่ะกรรมการผู้จัดการใหญ่ของบขส.นะคะยืนยันว่าในเวลานี้นะคะสถานการณ์นั้นก็ยังรับได้นะคะเพราะว่าในบริเวณของบขส.ที่หมอชิดนะคะหมอชิดใหม่ค่ะก็น้ำยังไม่ท่วมไปถึงนะคะแต่ว่าถ้าเรารู้เส้นทางในกรุงเทพมหานครนั้น
อันนั้น นะครับผม ครับ
น้ำนั้นก็ไปอยู่ใกล้ๆกับตรงสี่แยกเกษตรศาสตร์แล้วนะคะซึ่งถ้าหากว่าเลี้ยวขวาไปก็จะเป็นบขส.แล้วค่ะที่หมอชิดใหม่นะคะดังนั้นแล้วทางกรรมการผู้จัดการของบขส.ยืนยันค่ะว่าจะมีการประชุมแล้วก็ได้เตรียมการกันเอาไว้แล้วนะคะอาจจะมีการยกย้ายได้ก็จะมีการประกาศกันอีกครั้งหนึ่งค่ะไปดูในส่วนของเศรษฐกิจอื่นๆด้วยนะคะรัฐบาลนั้นมีการเร่งนำเข้าไม่ว่าจะเป็นทั้งสินค้าไข่ไก่แล้วก็น้ำค่ะติดตามได้ในเศรษฐกิจรอบวันค่ะ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ระบุว่าขณะนี้ได้เร่งกระบวนการนำเข้าสินค้าจากประเทศในกลุ่มอาเซียนแล้วโดยจะนำเข้าไข่ไก่ 7 ล้านฟองจากมาเลเซียและฮ่องกงปลากระป๋อง 400,000 กระป๋องและน้ำดื่ม 1 ล้านขวดซึ่งคาดว่าจะนำเข้ามาและส่งถึงมือผู้บริโภคภายในสัปดาห์นี้แต่หากสถานการณ์คลี่คลายก็จะลดการนำเข้าลงพร้อมประสานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ดูแลการกระจายสินค้าไข่ไก่ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอนุมัติวงเงินสินเชื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการ SME ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยกว่า 25,000 ล้านบาท โดยสินเชื่อสำหรับผู้ประกอบการ SME คิดเป็นจำนวน 23,000 ล้านบาท ผ่านกลไกการค้ำประกันของบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือบสย.ซึ่งจะสามารถค้ำประกันสินเชื่อได้ราว 100,000 ล้านบาท ระยะเวลาการค้ำประกัน 7 ปี ค่าธรรมเนียมร้อยละ 1.75 ต่อปี ทั้งนี้รัฐบาลจะชดเชยค่าธรรมเนียมในช่วง 3 ปีแรก การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยและสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยจะทำแผนฟื้นฟูระบบไฟฟ้าสำหรับนิคมอุตสาหกรรม 7 แห่งหลังน้ำลด โดยเบื้องต้นพร้อมติดตั้งสถานีจ่ายไฟฟ้าย่อยสำหรับการปั๊มสูบน้ำออกจากนิคม ซึ่งคาดว่าจะใช้เวลาอย่างน้อย 15-30 วัน ก็จะสามารถจ่ายไฟฟ้าได้ ทั้งนี้ตั้งเป้าหมายว่าจะสูบน้ำในนิคมสารัตนนครและสวนอุตสาหกรรมโรจนะให้เสร็จภายใน 10 วัน บริษัท Honda Motor เตรียมลดกำลังการผลิตลง50%ในโรงงาน 6 แห่งของภาคพื้นอเมริกาเหนือ เนื่องจากไม่สามารถส่งชิ้นส่วนยานยนต์จากโรงงานในไทยซึ่งเผชิญน้ำท่วมหนักได้ โดยจะเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเป็นเวลาอย่างน้อย 1 สัปดาห์ ขณะที่บริษัทนิสสันมอเตอร์จะกลับมาผลิตรถยนต์ในไทยเต็มรูปแบบอีกครั้งช่วงกลางเดือนนี้ โดยใช้ชิ้นส่วนนำเข้าจากต่างประเทศเป็นการชั่วคราว เพื่อทดแทนการขาดแคลนชิ้นส่วนที่ผลิตในไทย
สำหรับภาวะการลงทุนนะคะตลาดหุ้นไทยนั้นยังเปิดทำการตามปกตินะคะเช่นเดียวกับธนาคารพาณิชย์ค่ะจะมาตรวจสอบกันนะคะกับคุณเทิดศักดิ์ทวีธีรธรรมค่ะผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสค่ะคุณเทิดศักดิ์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
คุณเทิดศักดิ์คะในช่วงนี้นะคะนักลงทุนนั้นยังเข้ามาลงทุนกันอยู่แม้ว่าน้ำสถานการณ์น้ำจะท่วมก็ตามแต่ว่าในต่างประเทศนะคะก็ยังมีหลายๆปัจจัยค่ะวันนี้จะมีปัจจัยอะไรบ้างคะที่กระทบต่อตลาดหุ้นบ้านเราค่ะ
ครับจริงๆ ถ้าดูปัจจัยในวันนี้นะครับ ก็ถ้าแยก2 factor นะครับคือปัจจัยในประเทศกับต่างประเทศเนี่ยนะครับถ้าย้อนหลังไปนิดนึงสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยตลาดหุ้นเราขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ
ค่ะ
เป็นเพราะเรื่องของปัจจัยในต่างประเทศเนี่ยเป็นแรงขับเคลื่อนนะครับโดยมีประเด็นความหวังในการแก้ปัญหาที่กรีซเนี่ยขึ้นมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พอมาถึงสัปดาห์นี้นะครับเหตุการณ์ค่อนข้างจะพลิกผันกลับไปเลยนะครับคือความคาดหวังที่เกิดเรื่องที่ดีเนี่ยมันเริ่มพลิกกลายเป็นลบหลังจากที่กรีซบอกว่าอาจจะต้องมีการทำประชามตินะครับในเรื่องของตัว มาตรการต่างๆที่จะผ่านออกมาซึ่งเท่าที่ฟังดูนะครับค่อนข้างจะออกมาในเชิงที่ลบนะครับแล้วก็บังเอิญว่ามีบริษัทโบรกเกอร์บางรายนะครับในสหรัฐซึ่งยื่นขอฟื้นฟูกิจการนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็เลยเป็นประเด็นปัญหานะครับที่ทำให้ดูภาพเนี่ยออกมาเป็นเชิงลบหนักเข้าไปอีกนะครับเราก็จะเห็นว่าดาวโจนส์เนี่ยปรับตัวลงมาแรงๆนะครับยืนเกือบ300
ค่ะ ค่ะ
จุดต่อเนื่องกันมา2 วันแล้วนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยปัจจัยต่างประเทศที่เคยเป็นแรงผลักดันเนี่ยมันก็กลับพลิกกลายเป็นแรงที่กดดันกับตลาดหุ้นทันทีนะครับส่วนปัจจัยในประเทศเราเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้ในช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะครับค่อนข้างจะออกมาในเชิงลบนะครับแล้วในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ย
ค่ะ
ก็ยังเป็นอะไรที่ออกมาในเชิงลบแบบต่อเนื่องนะครับด้วยผลกระทบจากเรื่องของตัวเหตุการณ์น้ำท่วมนะครับเพราะฉะนั้นภาพที่ออกมาเนี่ยดูเหมือนว่าตลาดเราเนี่ยถูกกดดันทั้งในส่วนของปัจจัยในต่างประเทศแล้วก็ปัจจัยในประเทศด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เราคิดว่าน่าจะมีน้ำหนักในการที่จะกดดันทำให้ตัว
อืม ค่ะ ค่ะ
SET Index ของเราในวันนี้เนี่ยปรับตัวลดลงต่อได้ครับ
อืมค่ะแล้วในช่วงนี้นะคะถ้าหากว่าจะลงทุนนี่มีคำแนะนำยังไงบ้างคะ
ครับผมคิดว่าถ้าจะลงทุนเนี่ยคงจะเป็นลักษณะของการชะลอให้ราคาอ่อนตัวลงมาแล้วค่อย
ค่ะ
กลับเข้าไปซื้อดีกว่านะครับโดยระดับแรกที่ผมคิดว่าอาจจะเป็นจุดที่เริ่มกลับเข้าไปได้บ้างนะครับก็คือประมาณสัก930
ค่ะ
จุดนะครับผมคิดว่าอาจจะเป็นจุดที่เริ่มทยอยซื้อสะสมหุ้นอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าที่ระดับราคาประมาณสัก930
ค่ะ
จุดเนี่ย
ค่ะ
PE ของตลาดเรานะครับจะลงมาต่ำกว่า11 เท่าอีกครั้งหนึ่ง
อืม
นะครับซึ่งระดับที่ต่ำกว่า 11 เท่าเนี่ยผมคิดว่าหุ้นประเภทที่ให้เงินปันผลดีๆนะครับแล้วก็ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์น้ำท่วมไม่มากเนี่ยยังเป็นตัวเลือกที่สามารถจะหาได้ครับ
ค่ะ อืม ค่ะคุณเทิดศักดิ์คะประเมินดูแล้วนะคะอย่างต่างชาตินี่มีความรู้สึกหรือว่าเวลาเข้ามาซื้อขายเนี่ยปัจจัยเรื่องน้ำท่วมนี่กดดันเขามากน้อยแค่ไหนคะ
ดูเหมือนว่าไม่ค่อยจะมีน้ำหนักมากเท่าไหร่นะครับเหตุผลเพราะว่าในช่วงที่เรากังวลเรื่องน้ำท่วมมากๆในช่วงสัปดาห์ที่แล้วเรามีวันหยุดราชการหลายวันเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
เรายังกลับเห็นตัวนักลงทุนต่างชาติเนี่ยเข้ามาซื้อสุทธิในตลาดหุ้นบ้านเราต่อเนื่องนะครับเพราะถ้ามองย้อนหลังกลับไปมาสัก20
อืม
กว่าวันทำการเนี่ยปรากฏว่ายอดซื้อสะสมของต่างชาติเนี่ยอยู่ที่ประมาณสักเกือบ
ค่ะ
35,000 ล้านนะครับซึ่งถือว่าค่อนข้างเยอะนั่นก็แปลว่าน้ำหนักของตัวปัจจัยเรื่องน้ำท่วมเนี่ยอาจจะไม่ได้มีเป็นส่วนในการที่เขาใช้ตัดสินใจมากเท่าไหร่นะครับมีบางไอเดียที่บอกว่า
ค่ะ ค่ะ
เขาเริ่มมีการมองข้ามช็อตไปถึงหลังเหตุการณ์น้ำท่วมแล้วว่า
อืม ค่ะ
บริษัทไหนหรือว่าอะไรเนี่ยจะได้รับประโยชน์นะครับนอกจากนี้เนี่ย
ค่ะ
อาจจะมีอีกส่วนนึงนะครับคือหุ้นตัว PTTGC นะครับที่เพิ่งกลับเข้ามาเทรดเมื่อวันที่ 21 ตุลาเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าเนื่องจากหุ้นนี้เนี่ยมันเกิดจากการควบรวมนะครับระหว่างตัว
ค่ะ
PTCH กับ AR นะครับก็หลังจากตรงนี้เนี่ยทำให้กลายเป็น PTGC ซึ่ง Market Cap ใหญ่เป็นอันดับ 8 ของตลาดหุ้นไทยนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะมีแรงซื้อบางส่วนที่เข้ามาเวทหุ้นตัวนี้เข้าไปในพอร์ตนะครับเพื่อทำให้ตัว
อืม ค่ะ ค่ะ
โครงสร้างพอร์ตเนี่ยสอดคล้องกับตัว index
ค่ะวันนี้ให้กรอบการลงทุนที่เท่าไหร่คะ
นะครับ ผมคิดว่าวันนี้โอกาสที่จะเห็นการปรับตัวลดลงมาเนี่ยยังมีอยู่นะครับถ้าจะดูกรอบที่เป็นแนวรับเนี่ยผมดูประมาณสัก
ค่ะ
930 ถึง 935 ประมาณนี้ครับแล้วก็ส่วนที่เป็นแนวต้านเนี่ยก็คงติดประมาณสัก
ค่ะ
960 จุดครับ
ค่ะขอบคุณนะคะคุณเทิดศักดิ์ทวีธีรธรรมค่ะผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสค่ะคุณผู้ชมคะตลาดหุ้นไทยนั้นยังเปิดทำการตามปกตินะคะและยังเป็นสิ่งหนึ่งค่ะที่ยังสร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุนแล้วก็นักลงทุนต่างชาติได้นะคะรวมทั้งธนาคารพาณิชย์ค่ะถึงแม้ว่าจะมีหลายแห่งที่ต้องปิดทำการไปรวมทั้ง ATM นะคะแต่ว่าทางแบงก์ชาตินั้นยืนยันค่ะว่าจะมีการให้บริการของธนาคารพาณิชย์ตามปกติค่ะยกเว้นในบริเวณที่มีน้ำท่วมนะคะวันนี้หมดเวลาในช่วงของเศรษฐกิจแล้วนะคะดิฉันรุ่งทิพย์โชตินภาลัยพร้อมทีมงานทุกคนสวัสดีค่ะ